สวัสดีครับนี่เช่า
สวัสดีครับ
เอาดังเลยที่ละ
สวัสดีครับ พี่น้องและโลกโลกทุกท่านครับ
อหย่างโลกโลก
ฮะ
อหย่างโลกโลก
ภาษาไทยโลกนี่
โลกเลยคือหก
โลกมั่วไหม
โลกงัว
ภาษาไทยคืออย่าง
โลกงัว
แล้วภาษาลาว
น้องงัว เป็นยังไง
สวัสดีครับโลกโลกทุกท่าน
สวัสดีครับ น้องงัวทุกท่าน
น้องน้องบ่ได้บ้ามั่วไหมโอ้ยปึกแต่ว่าหมอนี่
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน
สวัสดีครับพี่น้องน้องทุกท่านสิแม่โอ้ยโลกโลกไหม
เอา โอ้ยน้องหาด่างเลย
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เราเรื่องของมาเรียมาฝาก สุดยอดเลย
ยังมาเอามาจากหอ
มาละ <laughs> อย่างว่า พี่น้องถามหาหลายว่าแขกหลอดมันไปใส่มันเฮ็ดจังไดอยู่จังหยังมาจังใสไปจังหยังจะได้ ก็เลยมาเห็นบัดเนี่ย
นี่แล้ว
มื้อนี้
สายฟีด
มื้อนี้ก็เลยว่าได้ยินแต่เสียงว่อๆแว่ๆคือสิแม่นอยู่ดอกอยู่ข้างเฮือนจัดลอย
เอานี่บ่เอาฟังนั่นบ่
ฟังหยัง
นี่เบิ่งตู้เบิ่งตู้นะ
สิมาบ้านสิไปเอาตู้
ไปเบิ่งตู้ไปได้ไหม
สิไปเอาตู้เบียดมาขายเพิ่นได้เว้าสู่ฟังนี่เด้อ
ขายกูขายผมเลยบ่
ว่าก็เพิ่นแล้วแม่
ขาย
นี่แม่ร้านบุญธรรมแม่ ร้านบุญธรรมในโกสุมแม่
ขายบาทอ่ะ
9,000 4ใบ ตู้เบียด ดอกไม้ๆเลย
คือบ่ถามกูเนี่ยผม
เอ้า ปามนาดเราก็ว่าอยู่ได้คือบ่ถามมันข้อจอแนวแต่ละว่า
เสียงกลางนี่บ่นี่
เสียงกลางไปเบิดแล้ว ขายเบิดแล้ว
มันเป็นกิจการคือว่าลำ
มันบ่พอสิได้แห่ได้หอนย้อนนี่ล่ะยากแต่ยามงานหลองงานลำนี่
คือบ่ถามกูเนี่ยโอ้ผมเนี่ย
เอาสิเอาบ่สิบอกแล้ว
โอ้
เนี่ยมันบ่ทันละล่ะวะเลยอันมันสิกลับคำบ่ได้ดอกอยากอายเพิ่นไปจังเอาทาเอาชุดไหมเดี๋ยวสิซื้อชุดใหม่อยู่ เดี๋ยวสู้ชุดใหม่มากันบ่คือ
เอากระโปรงสั้นๆเด้อบ่ต้องเอาเป็น
กระโปรงสั้นๆเสื้อก็สิอันเห็นโซ่สะดือบ้าหรือเปล่าว่าถึงว่าเรื่องโพง
ชุดไหม
มาซอยงานพ่อใหญ่เนาะมื้อนี้พ่อใหญ่
งานเอา
เห็นพี่นางลำพันธ์แล้วลงว่าเป็นหน้ามา
อันนี้เป็นหน้าแต่ว่าทางนี้เป็นเอาเออเอา
ข่อยก็เอิ้น
หน้าเบ้าน้องอีแม่นี่ล่ะ
ข่อยก็เอิ้นพ่อใหญ่ข่อยเอิ้นพ่อใหญ่เพราะว่าข่อยเที่ยวนี่เห็นเรานั่งอยู่เฮือนหน้าเฮือนประจำเด้
เกาวะผู้ใดเกาถามดู
ผู้ใดเก่า
นี่
เป็นหยังคือว่าเก่า
บ่ใส่เสียพี่ไฟบ่
โอ้ ใช่ก่อน เพราะในทีมงานเจ้าอ่ะนั่นกำลังต่อหลอดไฟอยู่
ง
ทีมงานมัน
เดี๋ยวลองก่อน
รถประจำตำแหน่งบ่ โอ้แน่นอนด้วยเอาแขกหลอดเครื่องไฟ
เนาะเสียไฟบ่
พ่อใหญ่เด้อลูกหลานสิได้เมื่อ พี่นั่งข่อย พี่นั่งลำพันข่อยลงมาจังเทื่อไปนี่ โอ้แขกหลอดเครื่องไฟเอ้าใส่ power mix เหรอ ใส่ power mix บ่ โอ้ นี่บ่ตู้น่ะ เสียงกลางเพิ่น ไม่อัดแท้จักมิ่นบ่ดิ พาวเวอร์มิก โอ้เฮ็ดดีไว้แขกหลอด
หลอดไฟก็ซื้อมา เบิดอยู่แล้วมันคือติดเคยครึ่งเดียว
แค่ที่เครื่องเดียววะ
หลอดก็แปลกจริง
มันสั้นฟอนจากนั้นก็ที่เพิ่นดอก
เคยเห็นไฟลอยบ่
หืม
ไฟลอยไหม
ใส่ไฟลอย ถนัดเนาะ ถนัดเนาะคันแนวนี่เนาะถนัดครับ
โอ้ก็ลอยไปได้สิได้เบิ่งดิล่ะ
เออก็ลอยอยู่โย่ดังเพิ่นนอนอยู่ หาเด็กดักเออดีเนาะ
ไฟดิจิตอลโอ LED
โอ้ LED ครับ ว้า เอาเลยเอาเลยตั้งพุ่นเอาเลยอยู่กับบักแขกหลอดดอกอีหยังเนี่ยได้อวยไปหยัง
บ่เห็นกล้องเนาะต้องเข้ากล้องด้วยเนาะ
บ่ สิมาบ้านไป รถจอดตากแดดได้ด้วยมันอัน
สุขเสมอมันเสมอมันคือเก่ายามมื้อแลงให้มัน
ครับ
น้ำมื้อเช้ามัน
บ่ไปดอกถ่ายคลิปจะได้ บ่บอกบ่แดก
โอ้ยมีแต่เอ็ดปิดอาปานยังแหวเขาไทยอยู่
อันนี้บักแขกหลอดเด้อมาผมบ่ได้มาเด้อเมีย
แปดหลอดจะได้คือบอกกันแปดหลอด
เออบักแขกหลอดมันออกไปตัวทีมตัวแดน ไปเดี๋ยวจังว่ากัน
แต่หมูอื่น
มาบ้านก่อน
นี่ตัวตำหุ้ง
สิไปเอาตู้นี่ละเรื่องของเรื่องคือสิไปเอาตู้มาให้เขาเจ้า
เบิ่งแล้วพี่น้องก็จะถือจะซ่าให้เบิ่งเป็น
เป็นกิจลักษณะ
สินศักดิ์สินหรือว่าซอยเหลือ
บ่ให้มีไว้ไว้
งานพุ่นอีกเด้
เดี๋ยวบ่ให้มีไว้ไว้
มา
เออ
โอ้
ไม่จะภาพแล้วมา
เห็นไหมงานพุ่นก็อีกงานหนึ่งดิ
ใส่ งานอีหยังอีกบ่เนี่ย
งานศพดิไปล้างพุ่นไปก่อน
แน่ โอ้รับอันไปสองงานไปซอยเพิ่นสองงาน
เฮ็ดไปสามจุดป่ะ
<coughs> บ่วันนี้เสียไปซอยเพิ่นสอง <coughs> หมอง
ตู้แม่เป็นหยังคือเอิ้น
บ่ทันแล้วล่ะ <coughs> เดี๋ยวรอหน้า
ไปได้ไหมใส่ตู้
<coughs> ตู้น้ำบ้านแม่ได้อัน ที่บ้านเขาเฮ็ดกันเองแม่ไปขอซื้อตัวเขาซื้อไหมแต่ว่าเขามาใส่ดอกเองไหม
ดอกไม่ดอกไม่ใส่ตู้
ดอกซื้อมาแต่มุกหมดแล้ว ดอกโอบอ้อมแม่พันวัด
มุกเขาเปลี่ยน
มุก <laughs> ไปเดี๋ยวเมื่อก่อน
บ๊ายบาย see you again tomorrow
โอเคงั้นกับฝากเบิ่งแย่งเลยเด้อเดี๋ยวเราเงินอยู่แต่ว่าตอนนี้ของอะไรฮะ
เอานี่ เสาอยู่นี่บ่
มาเฝ้าเงินให้เพิ่นซื้อดอก
หมู่ใดเป็นของมูลของพระราชทานเนาะบ่มีบ่
บ่มีบ่มี <laughs> ของคุณของละ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคครับเจอตัวแล้วแขกหลอด เพิ่นมาซอยงาน อ่าวนะครับพ่อใหญ่เพิ่นได้
ไปบางไหนตายเบิด
เพิ่น ได้อัน จากหมู่เฮาไปแล้ว เพิ่นก็เป็นแต่โดนแล้วเด้เนาะเพิ่นเป็นมาจักปีแล้วก็ เพิ่นเป็นไข้เป็นป่วยนี่
หลายปี
หลายปีแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็
2-3 ปีแล้วมั้ง
โอ้เพิ่ นก็แข็งแรงอยู่เด้แต่ว่าไป เมื่อออกไปล่ำเมื่อนั้นก็ยังเห็นเราอยู่แหม ยังเห็นเรานั่งอยู่หน้าบ้านเรายังอันเคลียร์ไม้เคลียร์ไหลเหรียญอยู่นำหมู่นี่อยู่กลับมาจะได้เห็นเตียนกลางเตรียมอยู่ผมก็เลยว่าเอ้าซั่นดอกว่าผู้ใดน้อลุ่น ก็ถามว่าอันพ่อใหญ่ว่าซั่นเอา ผู้อยู่เฮาก็สู้ต่อไป
แม่น
ครับผมผู้อยู่นี่ล่ะปวดหัวแฮงจักหนี้สินลุ่มเล่าอยู่เต็มที่เต็มเดียนอยู่จักเป็นหยังแม่นยาผู้อยู่นี่หนักกว่าผู้ไปผู้ไปเพิ่นไปสบาย บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้น้ำนั่นไปแล้วแล้วแต่สู้รถเราอะ
เพิ่นไปสบายแล้ว
ครับผม เอาไปบาดนี้สิได้ออกเดินทางพี่น้องครับครับขอบคุณหลายๆครับเอาเบิ่งแย่งกันทั้งพี่นะครับครับผมกับไปธุระทั้งพุ่นเอามาแขกรถ เห็นพี่น้องถามมาหาหลายว่าบักแขกหลอดมันไปไสว่าซั่นก็เลย ได้ยินเสียงมันก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะนี่ล่ะสหายจันลอยเซียวกันนี่ล่ะ บ้านหลังนี้เพิ่นก็ยกของยกหยังมาไว้นะครับจันลอยกันเลยว่า เอา ให้เพิ่นเอามาไว้พี่ละนะครับของอีหยังแหน่บ่นี่หลายแนวอยู่เด้ นะครับมอเตอร์ไซค์รถลากเพิ่นเอามาจอดพี่เพราะว่าทั้งคนมันแคบเพิ่นก็เลยยกมาพี่ นะครับ ฮ้อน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 เอาหยังเมื่อนำอีกเนี่ย ซันเดย์ เนี่ยโอ้ยกล่องก็บ่ทันได้ปิด <laughs> คนเอาของก่อนพี่น้อง โอ้ยฮ้อนหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ละเฮือนพ่อใหญ่เพิ่นก็ติดกันกับบ้านที่จารย์ลอยอยู่นี่ล่ะนะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลัง นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็กำลังมานะครับเนาะ พี่น้องทางไกลทางไกลเพิ่นก็กำลังมางานมาการนี่แหละพี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเบิดเมื่อคืนนี้ว่าซั่นได้ยินว่า นะครับ แน่แขกหลอดสิออกไปพอดี ไปไปไป สายยังล่ะหั่น เเอาขวดไป <laughs> โอ้ยผงลงไปว่ามันกบ <laughs> รถกระจอดไปเฮือนพี่ละเฮือนยายปวงเฮือนพี่ละนะครับพี่น้องจานลอยกะ มาเอาของที่เมื่อบ้านซะก่อนนะครับ เข้าบ้านเขมราฐนะครับไป เอาตู้ลำโพงกลับมาให้เพื่อนนำแล้วก็สิเขาไปเบิ่งของปลาริมโขงไปเบิ่งไข่มดแดง ไปเบิ่ง อึ่งไข่ว่าซั่นได้ยินว่าอึ่งไข่ออกแล้วว่าซั่น จักสิทันบ่ทันได้ออึ่งนี่แต่ไข่มดแดงสิมีตลอดอยู่ดอก เอา โอเค เมื่อบ้านจะเข้าก่อนยาย เมื่อบ้านจะเข้าก่อน ครับอุบลพุ่นละ อุบลอุบลครับ โอ้ทีมงานจะไปคือหลายแต่บัด ไป คลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องสิออกเดินทางได้บัดนี่ ออกทางเดิน นะครับพี่รถมาจอดไว้พี่ เอ๊บ โอ้แตกแตกนี่ พี่ละลองจอดรถจอดล่าก็ดี ไป เดินทางก่อนพี่น้องได้จังไหนจังว่ากันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขออนุญาตครับพ่อบักแขกรอดแล้วบ่ได้พ่อกันดนนะครับก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับเจอกันเขมราฐอุบลครับ